เป็นสั่ง
มาตีสี่ไปเนาะ
มันอันนี้มันน้ำออกน้อยเดือนตีสี่แล้วเก็บครัวคนเดียวอยู่เก็บแล้วก็ตีห้าห้อง
ไหนปีบอกว่าวันที่ประมาณบ่เกินวันที่สิบวันที่เจ็ด
แต่ว่าแต่ว่าเดียวอยู่ว่างขำอุ้มแล้วเนี่ย
ว่าไปเห็นยังไง
อยู่พะเยาแถวยังไง
แต่ว่าอุ้มอยู่ในต่องวันนี้อุ้มอยู่ตั้งนอกแล้ว
เออ
นั่นแหละแม่เจ้ามาแม่
ลาแล้วมีไหน
ที่เล่นอย่างดี
ถามยาเรายาเอาจื่อ
เขาบอกบอกแล้วของก็แบบจื่อปลาทวนของจื่อแปะของ
ไม่เอา
แปะนี่ยังวะแปะรับบาป
ไม่เอาชื่อไม่ดีเอามาตั้งลูกทำไม
เป็นนิมิตหมายดีสิ่งดี
นายกว่าใจก็
นายกบอก
ระหว่าง
ก็จืดอย่างนายกอ่ะ
ปลาทวน
เขาก็ต้องคิดในทางบวกไว้ดีมันจะได้มีชีวิตที่แข็งแรง
น้องเอาหัวไปทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวมัน
หน้ามันต้องไป
น้องบอกมันจะได้แข็งเนาะ
ได้กะ
ทุกคนต้องเรียน
ไปแล้ววันนี้ไอ้วันนี้
ไป
แต่ย้ายก็อยู่บ้านเนี่ยกับน้องแป้งแหมได้มั้ย
ต้องแม่หมูกินนักเดี๋ยวเก็บไปกินมันปูของก็ได้
น้อยกะน้อยตีสี่
เป็นปีแล้วเด้อ
ให้สะอึกเนี่ยนะปะเป็นปีแล้วนะ
เป็นปีแล้วเป็นยังถ้าไม่จะติดอุ้มหนัก
อย่าอุ้มอย่ากินเป็นอุ้มเหมือนนะอย่าอุ้มมาเหมือน
ไอ้นี่มันแบ่งตึงไหมล่ะ
ลืมอุ้มแปลงใหม่
แล้วก่อนมันอยู่ทั้งปุ่นเนาะค่ะ
กินนมล้ำเข้ามากิน
เ
เดือนแล้วหลังเกิงหลังเกิงหลังกินนมอ่ะ
ปีไหน
เออดูต่างกินเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
จีแห้งลูกจีแห้งอ่ะเป็นเบากว่า
น้องเอลูกน้อง
แห้งนะแห้งเอามาอย่านั่งกันมาจ้ะอันนี้เอาไปใส่ขยะไหมครับ
ใส่ขยะใหญ่ไหม
อันนี้ไปใส่ขยะกันมันตก
น้องเอลูกน้องเอกำลังเกิดใหม่ครับ
เลยเออลูกไปใส่
น้องเอรับตาปิ๊บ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 ไปไหน
แต่ว่าอุ้มอยู่ในท้องอีกวันนี้อุ้มด้วย
ไปอุ้มมาไปแถวจะหายมาแล้วนี่
ดิ้นสดกัน
ว่า
เกิดคนเดียวก็เกิดกี่โมง
เยอะเก้าโมงสิบสองนาที
ไหนคะล่ะ
ไหนน้องเออยู่ไหน
ไหน
ที่บ้านเนี่ยก็จะ
เจ้ามาแม่อันน้ำสีน้ำ
เออไง
ไหลออกไอ้
อ่ะปออปออไปหาปออ
เออเก็บพวกเก็บอย่างเดียวนั่งคนเดียว